มวยไทยครับบราซี่จากอิตาลีกับมูซานอฟใช่ไหมผมจำชื่อถูกไหมนะจากรัสเซียนะฮะ ผมให้บราซี่ดูดีกว่านะครับยกแรกนี่ครับโอ้โหประเคนแข้งให้ นะฮะ เสียเปรียบน้ำหนักน้ำหนักด้วยนะครับสำหรับบราซี่ เอ่อมูซาเอฟ น้ำหนักเกินมาสี่ปอนด์นะครับหรือประมาณสักสองโล นะฮะดูกันต่อยกสองครับว่าจะ ออกอีท่าไหนฮะ แต่ยกแรกผมให้บราซี่ครับ หมดยกสองครับบราซี่กับ มูซาเอฟนะฮะผมให้เป็นบราซี่อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับยกสองเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเข้าเป้าแม่นกว่านะครับแล้วก็ จะลึกแผลไปบนใต้ตาของ มูซาเอฟนะครับ เข้าเป้าดีกว่านะฮะ แต่ว่าก็ยังประมาทมูซาเอฟไม่ได้นะครับเพราะว่าหมัดเขาหนักนะต้อง อาจจะมีแค่จังหวะสองจังหวะก็อาจจะส่งบัสซี่ลงไปกองกับพื้นได้เช่นเดียวกัน หมดสามยกครับบราซี่จาก อิตาลีกับ มูซานอฟจากรัสเซียนะครับ ก็เป็นบราซี่ดูดีกว่าทั้งสามยกนะครับในมุมมองของผม ผมให้บราซี่ชนะทั้งสามยกเลยนะฮะ ฉกกระเป๋าลูกนี้เกือบร่วงนะครับโดนท้องนะครับ โผล่เข้าก่อนเลยครับท้องแล้วมาต่อที่หน้านะฮะ นี่ถ้าโดนนี่ร่วงแน่ลูกนี้นี่ฮะ จังหวะสองโดนนะฮะ ต้องโผล่เข้ากอดครับ ผมให้บราซี่ชนะทั้งสามยกเลยนะฮะ วันนี้หมัดไม่ค่อยแม่นนะฮะ ออกหมัดไม่แม่นเลย สำหรับมูซาเอฟ ดูการชูมืออย่างเป็นทางการ อีกครั้งครับ ก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับ ว่า สู้ไม่ได้ครับมูซาเอฟบราซิลจากอิตาลีเอาชนะไปได้ครับ